ยินดีด้วยอดีตไอดอลดังประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม มีรายงานว่ากึมโจ อดีตสมาชิก Nine Muses ได้ประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมว่าเธอกำลังจะแต่งงานในเร็วๆนี้ โดยกึมโจ Nine Muses ระบุว่า สวัสดีนี่กึมโจ ฉันยังคงประหม่าในขณะที่เขียนสิ่งนี้ และฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ฉันกังวลมากที่สุดว่าแฟนๆของฉันอาจจะไม่พอใจ แต่ฉันคิดว่าฉันควรจะบอกให้แฟนๆรู้ก่อน เพราะว่านี่เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตของฉัน ฉันได้พบกับคนที่ฉันรัก และจะจัดพิธีแต่งงาน เพื่อให้คำมั่นสัญญาว่าจะครองคู่กันตลอดชีวิต คนที่ฉันจะแต่งงานด้วย คือโชซองแจ และฉันคิดว่าคนอื่นคงจะรู้จักเขาในฐานะนักแสดง แบ็กกีบอม ฉันรู้สึกสบายใจที่ได้ตัดสินใจและทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และเขาก็เป็นคนที่ให้ความไว้วางใจกับคนอย่างฉันมาก เขาฉลาดกว่าใครๆ ที่ฉันเคยเจอมา แต่ก็มีความยืดหยุ่นและอบอุ่นที่สำคัญ เขาก็ไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ฉันแน่ใจว่าผู้คุณหลายคนคงประหลาดใจกับข่าวกระทันหันนี้ แต่มันคงจะทำให้ฉันมีความสุขมาก ถ้าคุณคอยให้กำลังใจกับอนาคตของเราอย่างอบอุ่น เป็นเวลากว่า 7 ปีแล้ว ที่ฉันได้ทักทายคุณ ในฐานะสมาชิกของ Nine Muses ในปี 2015 ในฐานะลีกึมโจ ฉันกำลังรอการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ถ้าสถานการณ์เอื้ออำนวย ฉันจะร้องเพลงต่อไป ขอบคุณที่อ่านข้อความยาวๆนี้ นอกจากนี้อดีตไอดอลสาวยังได้โพสต์รูปภาพในชุดเจ้าสาวแสนสวย ร่วมกับเพื่อนๆสมาชิก Nine Muses อีกด้วย